ในโลกที่หมุนเปลี่ยนไม่หยุดนิ่งนี้ พระพุทธองค์ทรงสอนเราให้เข้าใจสัจธรรมอันสำคัญยิ่ง คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ดังสายน้ำที่ไม่เคยไหลกลับไปสู่จุดเดิม หรือดังฤดูกาลที่ผันเปลี่ยนหมุนเวียนไปไม่หยุดหย่อน ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกนึกคิดก็เปลี่ยนแปลง ทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียงล้วนเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง การยึดติดถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างถาวร จึงเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างล้วนไม่แน่นอน เราจะไม่ยึดติดมากเกินไป เมื่อเจอเรื่องที่น่ายินดี ก็ไม่หลงระเริงจนลืมตัว เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นก็ไม่เที่ยง เมื่อเจออุปสรรค ความพลัดพรากหรือความผิดหวัง ก็จะไม่จมดิ่งอยู่กับความทุกข์นานเกินไป เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะผ่านไปเช่นกัน การยอมรับความไม่เที่ยง ช่วยให้จิตใจเราเบาสบายขึ้น เราพร้อมที่จะปรับตัวเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท รู้คุณค่าของปัจจุบันขณะ เพราะทุกขณะนั้นมีค่าและไม่เคยหวนกลับมา การอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ คือการอยู่กับความจริงของชีวิตอย่างเข้าใจและสงบเย็น